เอ็ดสิงหาค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ไปเลาะนำกันอีกค่ะ ตากแดดจนดำหมดแล้ว สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาค่ะ มื้อนี้อยู่ซิมิวเนอร์ ดูปราสาทค่ะพี่น้องค่ะ มีร้านขายผลไม้ ตรงนี้ราคาสูงจักหน่อยเพราะขายให้นักท่องเที่ยวเนาะค่ะ กิโล องุ่นกิโลละห้ายูโรเก้าสิบ ย่างเข้าไปข้างในเกาะกันค่ะ นักท่องเที่ยวเริ่มหลายแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาสิบโมงเช้า ข่อยมานี่ดุแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เคยมาย่างหลายเทื่อแล้ว คนเข้าแถวท่าเข้าไปข้างในเสียค่าตั๋วเข้าจักบาทบุนี่บ่ได้เบิ่ง อากาศร้อนๆสิคนมักกินไอติมค่ะพี่น้องค่ะ เพราะไอติมอยู่อั่นอิตาลีไอติมเขาเจ้าสิแซ่บเนาะค่ะ จิลาโต้ Buongiorno พี่น้องค่ะมีสีต่างๆ ไอศครีมเยอะค่ะ พูนบ้านพวกข่อยอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะพี่น้องค่ะ ขับรถมาสิบกว่านาที ประมาณสิบห้าสิบหกนาที
Funziona, quando sotto il venti no. Hi guys, would you like to join in a boat tour?
เป็นท่าเรือเนาะค่ะเสาเรือ ข้ามฟากหรือว่าเที่ยวเลาะเกาะ ขนมหวานของคนอิตาลีนี่สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ
Ragazzi, andiamo perché poi passano le macchine.
Non era mica il negozietto che fuori, quello che mette fuori i numeri.
ร้านขายของที่ระลึก บักนาวมีชื่อเสียงเนาะค่ะ อีหยังที่สัญลักษณ์เกี่ยวกับบักนาว มันเป็นแหล่งกำเนิดอยู่นี่ ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะคะ เพิ่นบอกว่าถ่ายโลดถ่ายโลดว่าซั่นน่าฮักดี อยู่ในสถานสถานที่ท่องเที่ยวผู้ใดก็อยากถ่ายเนาะค่ะ เพิ่นจัดร้านสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ Buongiorno. งามบอกค่ะพี่น้องค่ะ สวยมาก ของที่ระลึก โอ้ก็แพงอยู่เด้พี่น้องค่ะ สามสิบห้ายูโร เขามีรถคล้ายๆรถกอล์ฟนะคะ ให้บริการเสียค่าซื้อตั๋วแล้วเขาก็พาเป็นรถแบบ นั่ง แบบ sightseeing สิเนาะค่ะ แต่ว่าข่อยบ่มักนั่งข่อยมักย่างข่อยมักย่างได้เที่ยวพร้อมออกกำลังกายพร้อมเนาะค่ะ นี่มื้อนี้ข่อยได้หลายก้าวแล้วเด้อ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้ได้กี่ก้าวแล้ว วันนี้ได้จักก้าวเดินแล้ว วันนี้ได้สองพันสองร้อยห้าสิบสองก้าวแล้ว เที่ยวด้วยออกกำลังกายด้วย ได้ประโยชน์สองอย่างเลยดูสิพี่น้องคะแต่เราชอบเดินค่ะ ใส่รองเท้าพร้อมเดินค่ะ ถ้ามาเที่ยวสิเขาสิไปใส่เกิบสวยๆงามๆบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใส่รองเท้าผ้าใบเท่านั้น มีร้านอาหารเช้าร้านกาแฟน่ารักน่ารักหลายหลายสวนสาธารณะริมน้ำค่ะ ชุดน่าฮักน่าฮักค่ะพี่น้องค่ะ เป็นลาย signature บ่แพงค่ะ สิบสามยูโรเอง ขนาดเป็นของแบบอยู่ในร้านของที่ระลึกนะคะ
Da hinten war das Wasser. Geh mal dahinter, weil da war schattiger. Da kommen wir nachher an. Zitrone.
คนเยอรมันก็หลายหลาย น้ำก็บ่แพงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ Acqua ล่ะ เขียนว่า Acqua ล่ะ Acqua Acqua ข้อยก็ออกสิอ้อยข้อยอ่านภาษาอิตาลีก็บ่ค่อยถูก Birra อันนี้ก็น่าสิแม่นเบียร์เนาะสองยูโรห้าสิบเซนต์นี่ Acqua Acqua ก็จะเป็นน้ำน้ำเปล่า ราคาหนึ่งยูโร ถูกมากๆ สิออก จะมาทางออกอีกแล้ว เดี๋ยวแฟนมารอ โอ้ยร้อน อากาศสามสิบสามสิบสององศา ออกมาถ่าแป้นมาหับอยู่โฮมค่ะพี่น้องค่ะฮ้อนแฮง ดูดอกไม้เพลินๆ อืมแฟนก่อยมาแล้ว Ich bin hier. So. Fahren wir nach Hause.
Ja.
พวกข่อยเอารถมาไว้พี่คันหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พ่อไว้สำนีจะพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ